สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะรีวิวของจากตู้คีบโทเรบะนะฮะในกล่องนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นชิ้นที่ ยี่สิบเก้า และก็ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วชิ้นที่ สามสิบ มันหายไปไหนนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเรามาชมรอบๆกล่องนี้กันก่อนดีกว่านะฮะกล่องนี้ก็เป็นกล่องแนวแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะนี่ใหญ่อยู่นะข้างในก็มีอยู่สองชิ้นด้วยกันนะฮะสภาพกล่องก็ค่อนข้างดีเลยนะไม่ค่อยมีบุบไม่ค่อยมีร่องรอยความเสียหายอะไรนะฮะโอเคเรามาแกะดูกันเลยนะฮะว่าสองกล่องข้างในนี้จะเป็นอะไรนะฮะเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าของข้างในนี้จะเป็นอะไรนะฮะ ชื่อเดี๋ยวขอยกกล่องมาข้างล่างก่อน และชิ้นที่ ยี่สิบเก้านะฮะชิ้นที่ยี่สิบเก้าก็ได้แก่ชิ้นนี้เลยนะฮะเป็น figure จากซีรีส์ Fate Grand Order นะฮะเป็นเอ่อฟิกนั่งทับถ้วยมาม่านะฮะ และอีกชิ้นหนึ่งนะฮะชิ้นที่สามสิบเอ็ดนะฮะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะฮะ นี่ น้องแรมจาก Re:Zero อีกแล้วเหรอ แรมแรมเนี่ยมาบ่อยเหลือเกินนะฮะ ซึ่งชิ้นที่สามสิบที่หายไปเนี่ยจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนนะคืองี้ชิ้นที่สามสิบกับสามสิบสองเนี่ยมันเป็นออของชิ้นเดียวกันเป็นตัวเดียวกันนะฮะผมก็เลยแบบจัดลำดับการส่งโดยการเอาชิ้นที่สามสิบกับสามสิบสองซึ่งเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยส่งมาพร้อมกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมาถึงในล็อตหน้านะฮะเพราะฉะนั้นในล็อตนี้เนี่ยผมก็เลยเอาชิ้นที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดส่งมาคู่กันก่อนนะฮะส่วนชิ้นที่สามสิบกับสามสิบสองซึ่งเป็นกล่องเดียวกันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยก็เลยจับมัดรวมกันส่งมาในล็อตเดียวกันเลยนั่นเองนะฮะโอเคงงไหม <laughs> ยิ่งอธิบายรู้สึกเหมือนยิ่งงงนะฮะโอเคฮะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะฮะเราจะรีวิวชิ้นที่ยี่สิบเก้ากันก่อนเลยนะฮะส่วนชิ้นที่สามสิบเอ็ดก็คือน้องแรมนะฮะเราจะเก็บไว้คลิปหน้ากันแล้วกันนะฮะ โอเคฮะก่อนอื่นนะฮะเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้นะฮะชิ้นที่ยี่สิบเก้านี้ได้กันก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้ได้นั่นเองนะฮะสำหรับกล่องนี้นะฮะก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนักนะฮะก็เป็นกล่องเล็กๆนะฮะเป็น figure ตัวเล็กนะฮะขนาดก็เนี่ยเทียบกับฝ่ามือผมนะฮะแปะไปนะฮะจะเต็มหน้ากล่องอยู่แล้วนะฮะ ก็สำหรับ figure ตัวนี้นะฮะเป็น figure ที่เอาตัวละครมาจากซีรีส์ Fate Grand Order นะฮะก็เป็น figure ลายที่แบบเอ่อนั่งทับถ้วยมาม่าอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นตัวละครของคัตสึชิกะโฮคุไซนะฮะซึ่งก็อ้างอิงมาจากบุคคลในเอ่อในชีวิตจริงอะนะก็ โฮคุไซเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นจิตรกรภาพนะฮะพวกภาพพิมพ์ภาพแกะสลักไม้เนี่ยของชาวญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเขียนจิตรกรรมจีนนั่นเองนะฮะซึ่งข้อมูลผมก็เอามาจากอากูนั่นเองนะฮะผิดถูกยังไงก็โทษอากูนะฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะฮะหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะมีรูปของน้องเออผมเรียกสั้นๆว่าโฮคุไซก็แล้วกันนะฮะน้องโฮคุไซนะฮะนั่งทับถ้วยมาม่าอยู่นะฮะนี่ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ส่วนข้างฝั่งนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยเป็นลายเดียวกันเลยนะเดียวกันปะวะ เออเดียวกันนะ ด้านบนด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะเป็นโลโก้ของซีรีส์ Fate Grand Order นะฮะนี่ด้านบนด้านล่างเหมือนกันเลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้ดูกันดีกว่านะฮะว่าข้างในจะเป็นอย่างไงนะฮะมาเรามาดูกันว่าตัวข้างในเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ ปกติเนี่ยพวก figure ลายที่แบบนั่งทับถ้วยมาม่าเนี่ยผมไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่นะ <laughs> ชอบแบบที่แบบมันมีฐานแล้วยืนโพสท่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ มามาดูข้างในกันนะนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ มีใบอะไรด้วยวะ อ่ะอ่ามีอะไรเนี่ยเป็นใบ รายละเอียดอะไรสักอย่างนะ เป็นอะไรอ่ะพู่กันมันจะแยกมาสองชิ้นแล้วให้ประกบกันงี้เหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย มีเหมือนกล่องอะไรสักอย่างมีของข้างในไหม ดูก่อน มาเอ้ยมีว่ะ มีของข้างในด้วยนะอันนี้ เป็นหัวพู่กันหรือเปล่า แล้วก็ตัว figure นะฮะนี่ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะนี่เป็นกล่องโล่งๆหมดแล้วนะ นี่เอ้ยไม่ใช่ดิหัวพู่กันก็อยู่นี่นี่ว่ะ แล้วอันนี้มันอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแกะดูหน่อยก็แล้วกันนะว่ามันคืออะไร มันมีของอยู่ข้างในด้วยอ่ะ มา มันก็คือเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร อ๋อไอ้นี่เหรอเป็นเหมือนไอ้อะไรอะไอ้ที่แบบ ปลายไอ้จุกผมอะจุกผมที่แบบติดข้างหลังอะ เออน่าจะใช่นะลักษณะใช่ป่าวะ <laughs> ใช่แหละใช่แหละน่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอแกะของข้างในออกมาก่อนนะฮะโอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกไปมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะฮะชิ้นแรกก็เป็นอันนี้เลยนะฮะเป็นเอ่อด้ามของพู่กันนะฮะนี่เป็นด้ามสีออกม่วงๆนะม่วงทึบๆนะมันไม่ใช่สีดำนะเนี่ย ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีดำนะแต่จริงๆมันไม่มันไม่ดำนะมันออกแบบม่วงๆอ่ะม่วงทึบๆอ่ะนะแล้วก็ตรงนี้มันออกเป็นสีออกเออชมพูชมพูนิดๆนะเป็นชมพูแดงๆนะ นี่สวยงามเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเอ่อตัวพู่กันนะตัวปลายพู่กันนั่นเองนะฮะนี่มีการไล่เฉดสีด้วยนะฮะตรงนี้เป็นสีดำเข้มไล่มาอ่อนอ่อนอ่อนนะฮะนี่ และชิ้นต่อมาก็เป็น จุกผมนะเป็นจุกผมแล้วก็มีไอ้พวกไอ้ตรงนี้ไอ้พวกนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบที่เอาไว้กัดผมอย่างนี้ป่ะเออถ้าผมใช้ศัพท์ผิดหรือใช้คำเรียกอะไรผิดแปลกไปก็ขออภัยด้วยนะฮะนี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ และ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นตัว figure นั่นเองนะฮะนี่เป็นแบบท่านั่งนะนั่งถ้วยนะเนี่ยนั่งบนมือ <laughs> นี่นะฮะตรงปลายมือด้านนี้ก็เอาไว้เสียบพู่กันนะฮะไว้ติดกับพู่กันนั่นเอง เออแต่ชอบลวดลายข้างหลังดีมันสวยมากเลยอ่ะเออทำลายสวยดีอ่ะ โอเคเรามาประกอบชิ้นส่วนกันดีกว่านะฮะเริ่มจากประกอบพู่กันดีกว่านะ เอ่อยังไงวะเดี๋ยวนะ อ๋อเอาตรงนี้นะ มาเสียบเข้ากับตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะฮะฝั่งนี้ไม่มีรูอะไรนะมาเสียบเข้าฝั่งนี้ เสียบเข้าไปเลยนะ ก็หลังจากผมลองติดมาสักพักนะลองเสียบติดไปสักพักเนี่ยปรากฏว่าเออมันไม่ติดสักทีนะฮะ คือประมาณว่ามันหลวมนะฮะมันก็เลยแบบเสียบไม่ติดสักทีนะครับผมก็เลยลองหยิบไอ้ใบเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ย มาลองดูนะฮะมันเป็นวิธีการติดเอ่อตัวแปลงนะฮะตัวขนพู่กันเนี่ยเข้ากับตัวด้ามนะฮะ คร่าวๆเนี่ยมันบอกประมาณว่าถ้าเกิดว่าสองชิ้นนี้เนี่ยเวลาเสียบเข้าหากันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลวมหรือว่ามันเสียบกันไม่ติดเนี่ยต้องใช้กาวในการติดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบเข้าไปแล้วมันสามารถติดได้เนี่ยก็พยายามดันให้มันแน่นนะฮะซึ่งผมพยายามดันแล้วดันอีกมันก็ไม่อยู่นะฮะแปลว่าของผมเนี่ยอาจจะแบบต้องใช้กาวติดนะฮะเพราะว่ามันแบบดันเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่นะมันหลุดตลอดเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมลองใช้พวกกาวดินน้ำมันติดดูแล้วกันนะฮะน่าจะอยู่อยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะมาแล้วนะฮะนี่กาวดินน้ำมันนะฮะเอายัดไปนะ น่าจะอยู่อยู่นะ ก้อนใหญ่ไปวะเนี่ย <laughs> ปั๊บ อยู่ไหม น่าจะได้ อ่าได้อยู่นะเนี่ยนะ แต่มันก็ยังโอนเอ็นโอนเอ็นอยู่นะฮะก็ต้องแบบถือระวังหน่อยก็แล้วกันนะฮะกันมันหล่นนะดูที่ตัวฟิกกันดีกว่านะฮะแล้วก็จุกผมตรงนี้นะฮะมันจะมีรูอยู่บนหัวนี่เห็นไหม ก็เอาอันเนี้ยติดไปนะหามุมให้มันตรงนะมันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะ ชึบอ่า ต้องจับดีๆหน่อยนะ ชึบอ่าเรียบร้อยนี่ติดไปแล้วนะฮะ จากนั้นตัวพู่กัน เออ เราจะแปะยังไง นี่มันจะมีตัวนี้อยู่นะเนี่ยตัวจอยตรงนี้โผล่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปตรงรูที่มือนี้เลยนะฮะ ชึบ หาล็อกให้มันตรง นี่นะฮะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่ด้ามพู่กันนี่ยาวมากนะฮะอย่างยาวนะฮะนี่ รู้สึกด้ามพู่กันนี่เกะกะมากอะมันยาวเกินนะ นี่เดี๋ยวลองเอาอะไรมาให้นั่งอ่ะเอากล่องมาแล้วกันนี่ นั่งไปมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่มันจะเป็นแบบเอ่อ figure แบบนั่งทับกล่องนั่งทับแบบถ้วยมาม่าอะไรประมาณนั้นนะ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปนั่งทับถ้วยมาม่าหรอกเอาไปนั่งทับอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบที่ให้นั่งได้แบบขอบกล่องอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะนั่งห้อยขาลงมานะฮะนี่ก็สวยงามดีโอเคงั้นเรามาพูดถึงเรื่องของตำหนิกันดีกว่านะ จากที่ดูเนี่ยมันมีตำหนิอยู่นะฮะก็คือเรื่องของการลงสีเลยสีเปื้อนตรงนี้เห็นไหมตรงชิ้นส่วนขาวๆบนอกเสื้อเนี่ยตรงนี้เห็นไหม มันจะมีสีเปอะอยู่จุดหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเท่าที่ดูก็ไม่เห็นอะไรนะฮะโดยรวมก็ถือว่าสวยดีนะพวกลวดลายตรงนี้นะฮะไม่มีตรงไหนที่แบบเอ่อเปื้อนเปื้อนหรือว่าลงสีเลอะนะฮะนี่ ตรงพื้นที่สีขาวตรงนี้ถ้าสังเกตนะฮะ มันจะมีจุดสีดำๆแล้วก็จุดสีออกเอ่อ ฟ้าๆอยู่จุดหนึ่งนะฮะที่มันเปิดอยู่ตรงบริเวณพื้นที่สีขาวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้ดูเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพราะในกล้องนี้ไม่เห็นหรอกนะฮะ โดยรวมพวกตำหนิต่างๆรอยเปิดรอยเปื้อนก็มีประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากอ๋อตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะบริเวณไอ้ดอกเนี้ยเนี่ยดอกไม้ดอกเนี้ยนะไอ้กีบเนี้ยกีบดอกไม้กีบเนี้ย เนี่ยกีบเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยมันจะมีรอยถลอกอยู่นิดนึงนะเป็นรอยถลอกจุดเล็กๆอยู่นิดนึงนะฮะ ก็มีอยู่สามจุดเนาะตำหนิที่เจออยู่ตอนนี้นะฮะอีกจุดนึงเนี่ยจะว่าเป็นตำหนิได้ไหมอ่ะไอ้ตรงที่เสียบติดระหว่างพู่กันกับมือเนี่ยมันจะมีรูไว้ให้เสียบติดอยู่ใช่ไหม ไอ้รูเนี่ยมันมันมันเหมือนมันตื้นเกินไปนะฮะเวลาเอาพู่กันเสียบติดไปเนี่ยมันมันหลุดง่ายอยู่นะมันไม่ค่อยแน่นนะไอ้ตรงที่จับเนี่ยตรงเนี้ย มันหลุดง่ายเหมือนกันนะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ เออตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเออเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่แบบมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะรวมมาถึงตัวปลายพู่กันเนี่ยไอ้ตัวปลายพู่กันที่เสียบติดกับด้ามเนี่ยก็แบบไม่แน่นนะฮะต้องใช้กาวช่วยนะฮะอาจจะต้องใช้กาวเอ่ออาจจะต้องใช้กาวดินน้ำมันหรือกาวอย่างอื่นแบบมาช่วยทำให้มันแบบติดนะฮะ นี่โดยรวมก็มีประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะตัวนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนไปที่เอ่อหกเต็มสิบก็แล้วกันนะฮะในภาพรวมนะฮะเพราะว่ามันมีอยู่หลายจุดนะฮะที่ผมแบบไม่ค่อยพอใจสำหรับตัวนี้สักเท่าไหร่นะฮะคือเรื่องพวกตำหนิสีเปื้อนอะไรเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะก็หักตรงนั้นไปประมาณหนึ่งคะแนนสองคะแนนนะฮะแต่คะแนนที่เหลือที่หักไปเนี่ยจุดใหญ่ๆเลยนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปฮะสองจุดนี้เลยนะฮะตรงฝ่ามือนะฮะที่มันเป็นรูเอาไว้เสียบตัวด้ามเอ่อภูกันเนี่ยนะฮะมันหลวมนะฮะไม่ค่อยแน่นนะฮะรวมไปถึงตัวด้ามกับตัวปลายภูกันนี่นะฮะบริเวณข้อต่อตรงนี้นะมันก็เสียบไม่อยู่นะฮะต้องใช้กาวช่วยนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะฮะเพราะว่าอย่างที่คำอธิบายในใบนี้มันบอกนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยมันหลวมติดไม่แน่นให้ใช้กาวช่วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนมันสามารถติดแน่นเลยเนี่ยก็ดันเข้าไปให้มันแน่นนะฮะแปลว่ามันมีทั้งตัวที่แบบติดได้แน่นแล้วก็ตัวที่แบบติดได้ไม่แน่นนะฮะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เลยทำให้ภาพรวมทั้งหมดของฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเอาคะแนนไปที่หกเต็มสิบกันแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามองข้ามพวกเอ่อเรื่องสีเปิดสีเปื้อนแล้วก็ตัวด้ามผูกกันตรงนี้ไปนะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยมันสวยนะตั้งแต่ช่วงเอ่อชุดอะไรพวกนี้มันสวยอยู่นะลายบนกิโมโนเนี่ยพวกลายนกลายเอ่อลวดลายบนผ้าข้างหลังเนี่ยมันสวยมากเลยนะลายลายบนผ้าด้านหลังเนี่ยโอ้โหสวยมากนะฮะเนี่ยมีการลงลวดลายเอาไว้แบบดิบดีเลยนะฮะสวยงามมากนะข้างบนนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะฮะเป็นสีทองแบบไม่ใช่ทองแบบด้านๆนะแล้วก็ตรงเนี่ยตรงเนี้ยจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผ้าพันคอได้ปะหรือผ้าอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงคอเนี่ยมันมีการลง texture รายละเอียดเอาไว้ให้มันแบบมีผิวที่แบบคูคาคูขะนะฮะให้ดูเหมือนเป็นแบบเนื้อผ้านะฮะนี่ก็ถือว่าสวยดีนะตรงนี้นะฮะก็สรุปนะฮะถ้าเกิดเรามองข้ามตำหนิต่างๆไปเนี่ยมันถือว่าสวยเลยนะตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองในภาพรวมมองในทุกๆด้านมองในทุกๆเรื่องเนี่ยมันก็มีตำหนิที่เยอะเหมือนกันนะฮะก็เอาไปหกเต็มสิบเนาะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโอเคฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ